โอ้ยมาหัวสีมา
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะแม่แม่เอฟซี
ยิ้มหัวมา
ทุกคนทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะน้องน้ำโมนะคะ
ยิ้มหัวมายิ้ม
น้องน้ำโมนะคะมาหานะคะน้องน้ำโพนะคะ
พี่นาม
วันนี้นะน้องน้ำโมนะคะ เราก็ได้นะคะแม่ขวานก็ได้มาเห็นนะคะ
เอาลูกมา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 กินอ้อยมามามากินกล้วยมาลูกมา
มาเป็นจังหวะพอดีเลยนะคะมาเป็นจังหวะพอดีเลยนะคะ สวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะอ่าน้องนโมนะคะก็มาหาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ค่ะสวัสดีพ่อควานนะคะ
ค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ
พ่อควานนะคะ
อ่าสวัสดีนะทุกคนทุกท่านนะ
พ่อควาน
สวัสดีแม่ควานด้วยค่ะ
อ่า
สวัสดีจ้านะแล้วก็สวัสดีย่าๆนะคะ
น้ำโมขี้เล่นนะคะ
คุณยายนะคะด้วยนะคะวันนี้นะ
น้องน้ำโมขี้เล่นนะคะเอายาด้วยคุณตา
น้องนโมนะคะก็มานะคะ หาพี่นะคะ
เอ้ยค่ะ
น้องน้ำโพนะคะ วันนี้นะคะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูพี่นามโพนะคะให้แม่แม่ดูนะคะว่า
เป็นยังไงวันนี้
<laughs> ดูความน่ารักของน้องนะคะ
โอ้
นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวพาไปเบิ่งนี่นี่นี่เพิ่นจะเห็นให้เพิ่นย่างให้เบิ่งให้นะย่างให้
โอ้ ไปไปให้ให้เดินตามแม่เอฟ
แม่เพิ่นเห็นแล้ว
ซี ก็อยากเห็นนู่นนู่นที่อันน้องอ่ะก็ขอบคุณน้องนโมนะคะสวัสดีแม่เขียวสวัสดีพ่อคูณ
ครับผมสวัสดีเช่นกันจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีนะคะแล้วก็
สวัสดีแม่แม่ทุกทุกท่านเลยนะคร
ค่ะ สัวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะคะ
บ แล้วก็ช่องนี่อย่างก่อน
ยิ่งนิ่มค่ะ
ช่อง ยิ้มยิ้มนะคะ แล้วก็
ยาย่าจินตลัก
ของคุณน้องยา
<laughs> ค่
ษณ์แฟมิลี่จ้าส
ย่าจ้าสวัสดี
ะ
วัสดีวันนี้หญิง
ทุกท่านเลยจ้า
ยิ่งนิ่มจ้า
นิ่มก็มาให้กำลังใจนะคะ
มาให้กำลังใจค่ะขอบสวัสดีค่ะเช่นกันนะคะ
จ้า จ้า จ้าจ้า
อยู่หน้าบ้านของ
อ่าวัน
<laughs>
แม่
นี้พี่น้องชาวช้างมาเป็นกำลังใจให้
น้องยาย่าแล้วนะคะ
อ่าก็มาถึงนะคะบ้านน้องน้ำโพแล้วนะคะ
น้องน้ำโพนะคะ
มาเป็นกำลังใจให้นะคะ กับทุกเชือกเลยนะคะ วันนี้นะคะหญิงนิ่มก็ได้ผ่านมานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พ่อควานพาไปดูพี่นามโพนะครับ
ค่ะ
ว่าแม่แม่ก็อยากเห็นนะครับหลายๆท่านอยากเห็นว่าพี่นามโพ
จ้ะ
ใช่ยัง
เป็นขาอ่อนแรงแบบไหน
อ่าได้ได้ได้เหล็กสิบห้าเส้นแล้วนะแม่เขียว
ใช่ค่ะ
ได้แล้วก็จ้า
จ้านั้น
เหลือเหลือเท่าไหร่จ้ะ
จ้ะเหลือสิบสามเหลือสิบสามเดี๋ยวก็ได้แล้ว
บอกบัดที่นี่ขาดเหลือเท่าไหร่ขึ้นค่าสร้างค่าหยังเบ็ดเสร็จ
ค่ะเหลือ อ่าอ่าได้แล้วครบแล้วเหล็กได้ครบแล้ว แต่ขาดค่าช่าง
<laughs>
ค่าสี ค่าช่าง ค่าสี ค่าเหล็กเชื่อมจ้ะแต่
ประมาณกะว่าประมาณเท่าไหร่
บ่บ่หูแล้วมองนี้แต่แต่ว่าค่าช่างมันหมื่นสอง
อ๋อค่าช่างหมื่นสองนะครับ
ค่ะ แต่ว่าเหล็กครบแล้วได้คะแนนครบแล้วเหล็กทั้งหมด ขอบคุณมาก ๆ นะแม่เขียว
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่แม่ไปดูก่อนนะครับ
อ่ะ
เดี๋ยวแม่เขียวสิ
อ่ะ
เยี่ยมยอดให้แม่แม่
นาโมนาโมนาโมครับน่ารักจังเลยมาเป็นกำลังใจให้พี่อีกแล้ว
ก้นไข่นี่ก้นไข่นี้ ตบก้นหน่อยดิ ตบก้นจริงเลย ตุลุจัง
อ่าขอบคุณทำไมได้ลูกชายรูปหล่อจังเลยพ่
ครับ สวัสดีครั
โอ้หล่อ
อคุ
บนโมคร
เหมือนพ่อเหรอครับ
ณ
ับนะครับนโมครับ
โอ้หล่อเหมือน
ไม่หล่อก็ต้องหล่อครับแม่พี่ทุกท่านทุกคนนะครับ
อุ้ยอุ้ย
ทุกคนช้างทุกคนนั่นแหละ
เออ อายุ
หล่อก็หล่อครับ
อ่าหล่อเหมือนพ่อใช่ใช่ใช่นะคะ
ถ้าพูดไม่หล่อไม่หล่อครับเออ
อ่า อ่าพ่อควาน
ให้กำลังใจเจ้าของเองครับ
อ่า
สวัสดี
ไม่มีใครยกนะคะยกตัวเองได้นะคะค่ะนะคะ
เออ เอาเพราะว่าแม่ควานดีใจมากเลยนะคะน้องน้องนะโมเป็นกำลังใจเมื่อเช้าก็น้องแก้วตานะพ่อ
นี่แหละนะความสุขทางใจนะคะความสุขทางใจนะคะ
ครับ
ควาน
อืม
เมื่อเช้าน้องน้องแก้วตานะคะ
กำลังใจ
แล้วก็พ่อรุ่นนะคะมาเป็นกำลังใจให้
อ่า
แล้วก็รู้สึกว่าน้องก็จะ อาดีขึ้นหน่อยดูเดิมเนาะ
ดีขึ้นดีขึ้นหลายแล้ว
สงสัยคันนะคะสงสัยคันเนี่ยสงสัยคันแน่เลย กระดึบกระดึบนะคะ
ความน่ารักของน้อง
ทั้งกินนะคะทั้งกินทั้งห่วงเล่นด้วยเด้อนะคะเห็นไหมคะ
นะโมนะโม
ทั้งกินทั้งห่วงเล่นเลยนะคะ
เออ รูปหล่อใส่กระดิ่งดิ้งดิ้งด้วยเนาะแม่นิ่มเนาะ
จ้า
เอ้ ยอะไรจะน่ารักขนาดนี้เนาะพ่อคูณจ๋า ทำไมได้ลูก
ทำยังไงจะได้เหมือนเขาอย่างนี้เนาะนะ
เออ
ได้ได้กันทุกคนครับได้กันทุกคน
อ่า
<laughs> ทำยังไงจะได้กับเขาเนาะนี่เนาะ
น่ารักน่ารักจังเลยอาลาน้อย
เฉยครับถึงเวลา
อาลาน้อยนะโม
เดี๋ยวก็ได้กันทุกคนครับความช้าง
แล้วก็พี่น้ำโพ
นิ่มทับกี่ครั้งแล้วนะคะไม่ไม่ผ่านนะคะ นิ่มเนาะนะคะ
เดี๋ยวก็ได้
อะไรเอ่ยนั่นตัวอะไรเอ่ยนั่นน่ะอะไรออกมานั่นน่ะ
ขาที่ห้าครับ
ขาที่ห้าเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนั่นน่ะเห็นไหมนั่นอะไรออกมานะโมมีด้วยเหรออย่างนี้น่ะ มาเอาคะแนนน้ำเพิ่น ไล่ขายผลไม้แหละเพิ่นเลยแม่แม่เพิ่นเพิ่นเลยซอย
เราไล่ไปคน
นี่นะคะความน่ารักของน้องๆเรานะคะคุณพ่อแม่จ๋า
โอ้ย หยาไปยังไงโอ้ย
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
เย็นลูกเย็น หยาอ่อน
เดี๋ยวนะคะก็ไปดูนะคะ น้องน้ำโพบ้างนะคะวันนี้หญิงนิ่มก็ได้ผ่านมานะคะก็นะคะดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ได้นะ มาเยี่ยมนะน้องน้ำโพนะคะ มาเยี่ยมน้องน้ำโพนะคะ เนี่ยค่ะน้องน้ำโพนะคะมาดูอาการของน้องนะคะ
ผู้ใหญ่ใจดีเบื้องหลังนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะน้องมาดูน้องน้ำโพนะคะก็อาการนะคะก็ดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ
มีเป็นผู้ให้แม่โมน้องแล้วก็สะพานบุญให้แม่ๆนะให้ พี่นามโพนะคะ ก็มีคุณแม่เจี๊ยบแล้วก็คุณแม่เบนนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะอีกน้องน้ำโพอีกนะคะนี่นะคะดูความน่ารักของน้องอือหือเนอะอือหือเนอะ
แม่มน
อืออือสวัสดีครับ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 นะคะมาครอบครัวของยาย่าจินตรานะคะวันนี้นะคะก็นะความน่ารักของทุกเชือกนะคะก็มีนะคะแต่ละละเชือกก็ไม่เหมือนกันนะคะเนาะแต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกันนะคะ กำลังใจมาให้น้องน้ำโพนะคะมีนะคะเยอะแยะเลยนะคะน้องก็เริ่มมีอาการดีขึ้นแล้วนะคะน้องมีอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ อือเนอะอือนะ อือนะ <laughs> เป็นอะไร สวัสดีนะคะทุกคนทุกท่านนะคะ เอฟ ซี นะคะ วันนี้นะคะก็ได้มาเยี่ยมน้องๆนะของบ้านน้องยาย่านะคะ อืออือนะ
จะเฮ็ดจะเฮ็ดให้ก็นอนยังดีแหละเอออยากอยากไปเล่นกับพี่ไหมอยากไปไหมอยากไปไหมคะ
นะคะ
นี่คือความน่ารักนะแม่จ๋า ความน่ารักนะคะความน่ารักของน้อง น่ารักน่ารัก เป็นกำลังใจให้พี่นะคะวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วก็ อ่ามาเยี่ยมพี่อีกแล้วนะนะอ่า นะโมน้อยนะโมน้อยรูปหล่อด้วยฝากกดใจกดไลค์กดแชร์ให้ยาย่าจินตลาเฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็นะคะ เอฟ ซี นะคะได้เห็นความน่ารักของแต่ละนะคะ ความน่ารักของแต่ละเชือกนะของเรานะคะก็นะ เอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะเอกลักษณ์เป็นของแต่ละนะคะ แต่ละเชือกไปเลยนะคะดูสิคะเขาทำอะไรกันเนี่ยนะ <laughs> อุ้ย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 อายกซ้ายหน่อยลูกยกซ้ายหน่อยอายกขวาหน่อยแล้วนะคะเล่นเจ็ตสกีหรือเปล่าเนาะเราประเทศเราไม่มีน้ำแข็งนะประเทศเราไม่มีน้ำแข็งเนาะแต่ว่านะคะความสนุกของน้องนโมนะคะ นานแล้วตั้งแต่น้องออกนะก็เพิ่งได้เจอกันอีกนะ <laughs> จำมั่มเลยนะคะจำมั่มหน้าตีกลมากเลยนะจำมั่มหน้าตีกลมากเลย สวัสดีนะคะ สวัสดีนะ ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ฝากติดตามนะช่องพังหญิงนิ่มของเราด้วยนะคะอู้นะกินนมแล้วนะกินนม <laughs> โอ้ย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 นะโม ไม่อายเลยเนาะไม่อายเนาะเสยเต้าเลยนะคะเสยเต้าเลยนะคะโอ้โหนะคะ
ก็บ่เรียกสถานที่แล้ว
เอ้ยเสยเต้าเลยนะ กลางวงเลยนะน้องนโมเนี่ยเอ้ยไม่อายเลยเนาะไม่อายคนอื่นเลยนะคะ อะไรจะขนาดนี้นะคะน้องนโมเนาะนะคะ ซื้อหาไม่ได้เนาะคะเนาะนมนมนมรุ่นนี้ซื้อหาไม่ได้นะคะ ตอนอยากกินตอนไหนนะควักตอนนั้นเลยนะคะ อะไรจะดีเท่านมแม่นะคะน้องนโมเนาะนะคะ เพิ่มพลังก่อนเพิ่มพลังก่อนสงสัยเล่นเหนื่อย <laughs> เพิ่มพลังก่อนนะคะ สงสัยเล่นเหนื่อยแล้วนะคะอือนะคะ ว้ายนะคะ โอ้นะคะสัญญาณนะคะ หน่อยหน่อยหน่อยอู้นะนมโตโตนมใหญ่ใหญ่ ดูดเอาดูดเอานะคะเอ้ยยะ
เสียห้องกากเลย
เอ้ยเห็นไหมนะเอ้ยเอ้ยนอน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 กินนะคะ เบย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 
อยู่เนาะ
เบยเบย คนในยังขี้อ่อนเถอะ
ด้วยเนาะ
เอ้ยจะแม่นอยากโซ่เนาะเพิ่นเนาะเอ้ยสุดยอดเลยนะโม่แม่
ได้แต่โชว์
ยอมรับเลยยอมรับ
โชว์ตะบันน้ำมูกบ่
เอ้ย
บ่เห็น
ไอ้ยะ ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ อีหยังคืออยากโซ่เธอนี่โชว์ความสามารถแม่ตั้งแต่น้อยแล้วแม่อุ้ยเนาะ แม่ตาสั่งอีหลีเด้
ที่ พอรุ่นไปสาวๆไปโชว์
เอ้ยเนาะ
โชว์เลย
ดึงคะแนนมากเลยนะ ดึงคะแนนมากเลยนะเนี่ย
เอาแต่เงินมาให้พ่อคูณเลยเนาะ
เออ สุดยอดเลยเพิ่นนี่
ไอ้บ่ลงต่อเนาะ
จ้า
ว่าโชว์บ่โชว์แล้ว
นะคะ
บ่ลง
น้องน้ำพูนะคะก็นะคะกับคุณแม่ก็โอเคแล้วนะคะ อาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ มีนะคะแต่คนมาให้กำลังใจนะ แล้วก็น้องๆนะก็มาให้กำลังใจนะ ก็ทำให้น้องนะคะดีไปเกินครึ่งอีกนะคะ ครึ่งชัยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เอฟ ซี นะคะทุกคนทุกท่านเลยนะคะที่แวะเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะกราบขอบพระคุณท่านใดที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องพังหญิงนิ่มช่องเล็กๆด้วยนะคะกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านเลยนะคะทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะกราบขอบพระคุณนะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะ นะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้นะต้องนะขอบ๊ายบายจ้านะคะ